Roithai Idea.
สวัสดีค่ะ พบกับนุกและรอยไทยไอเดียนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้ของนุกนะคะ นั่นก็คืออาหารสำหรับปาร์ตี้นั่นเองค่ะ และเมนูเด็ดที่นุกเลือกมานะคะ นั่นก็คือหอยแมลงภู่สมุนไพรครีมซอสต้มยำค่ะ เทรอยไทยต้มยำน้ำใสลงไปนะคะ นี่ค่ะเราก็เตรียมหอยแมงภู่นะคะ ถ้าจะให้เก๋ในงานปาร์ตี้ก็ต้องเป็นหอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะคะ หอยนี้ก็จะสุกเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ พอหอยเริ่มจะสุกนะคะ ก็ใส่วิปครีมลงไป แต่ก่อนใส่ต้องเบาไฟนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ สมุนไพรไทยอีกอันหนึ่งนะคะ หอมมากๆเลยใบโหระพานะคะ ความร้อนเริ่มคลายตัวแล้วนะคะ ก็ใส่วิปครีมเข้าไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็หาจานสวยๆมาสักใบหนึ่งนะคะ ให้เหมาะกับงานปาร์ตี้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็วาง หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะราดซอสค่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะ หอยแมลงภู่สมุนไพรครีมซอสต้มยำค่ะ และนี่ก็คือเมนูง่ายๆนะคะ หอยแมงภู่สมุนไพรครีมซอสต้มยำค่ะ เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับงานปาร์ตี้มากๆเลย เหมือนมีเชฟมาทำให้ถึงบ้านเลยนะคะ อร่อยได้ง่ายๆกับรอยไทยสำหรับตอนนี้ขอตัวไปเอาหน้ากับเพื่อนๆก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Ampolfood.